สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่และประธานติ๊บนะคะ มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดจากบริษัท Umeplus Group จำกัด นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ENRICH UC-II ผสมคอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ
ค่ะนะคะ ENRICH นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะที่ช่วยดูแลและซ่อมแซมข้อต่อและกระดูกค่ะที่มีส่วนในการเสริมสร้างกระดูกอ่อนนะคะสำหรับหุ้มกระดูกที่มีการเสื่อมสภาพไปนะคะยับยั้งเอนไซม์ที่สลายน้ำหล่อเลี้ยงข้อกระดูกนะคะลดอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหากระดูกข้อเข่าเสื่อมนะคะมีเสียงดังก๊อบแกรบนะคะในขณะที่เราเดินหรือลุกนั่งนะคะหรือขณะที่เคลื่อนไหวต่างๆนะคะคอลลาเจนนะคะสกัดเข้มข้นที่ได้จากอกไก่นี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะและลดการสูญเสียคอลลาเจนภายในข้อเข่าด้วยค่ะเนื่องจากนะคะคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลักของกระดูกอ่อนนะคะไม่ให้กระดูกตรงข้อเข่านะคะเคลื่อนไหวเกิดการเสียดสีกันค่ะยายไหมนะคะค่ะคอลลาเจน type ทูนี้นะคะยายไหมที่ได้รับจาก ยู ซี ทู ค่ะจะเข้าไปเพิ่มคอลลาเจนในข้อเข่าค่ะและช่วยให้อาการข้อเข่านะคะที่เสื่อมกลับมาดีขึ้นนะคะ
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ENRICH เนี่ยนะคะประธานติ๊บเหมาะสำหรับใครบ้างคะ
ค่ะนะคะเจ้า ENRICH ของเรานี้คะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลปัญหาสุขภาพกระดูกและข้อนะคะยายไหมหรือผู้สูงอายุที่กำลังเข้าสู่วัยสูงอายุหรือจะเป็นนักกีฬานะคะหรือผู้ที่ออกกำลังกายอย่างหนักเป็นประจำอะค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ENRICH นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่เป็นคอลลาเจนนะคะเพื่อดูแลสุขภาพผิวเส้นผมและเล็บได้ด้วยนะคะและเพื่อการดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของเรานี้นะคะก็ยังช่วยให้กระดูกกลับมาแข็งแรงได้ปกติเหมือนเดิมนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยป้องกันการทำลายนะคะและเสริมสร้างกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อนะคะและยังช่วยลดการอักเสบและลดการปวดข้อกระดูกด้วยค่ะยายไหมนะคะเป็นคอลลาเจน type ทูนะคะที่รับสิทธิบัตรจากสหรัฐอเมริกานะคะและผู้ที่แพ้อาหารทะเลนะคะสามารถรับประทานได้เลยค่ะ
ส่วนประกอบที่สำคัญของ ENRICH ล่ะคะประธาน
ค่ะนะคะส่วนประกอบที่สำคัญหลักๆแล้วนะคะก็จะมีนะคะ shark cartilage นะคะกระดูกอ่อนปลาฉลามค่ะประโยชน์ก็คือนะคะยับยั้งเอนไซม์คอลลาเจนที่เข้ามาทำลายคอลลาเจนบริเวณกระดูกอ่อนนะคะเพิ่มความสามารถในการดึงน้ำหล่อลื่นเข้าสู่กระดูกอ่อนระหว่างข้อต่อมากขึ้นนะคะลดการเสียดสีระหว่างข้อต่อส่งผลนะคะให้ลดการอักเสบลดอาการปวดและบวมได้ด้วยนะคะป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะลดการอักเสบของผิวหนังได้อีกด้วยค่ะยายไหม แล้วยังมีตัวบอสวิเลียนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสารต้านฤทธิ์การอักเสบได้อย่างดีเลยค่ะค่ะแล้วก็ยังมีนะคะคอลลาเจน type ทูค่ะ เจ้าตัว ยู ซี ทู นี่ค่ะที่เป็นส่วนประกอบหลักของเราเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เป็นคอลลาเจนนะคะชนิดเดียวที่พบในเซลล์กระดูกอ่อนนะคะบริเวณข้อต่อ ซึ่งคอลลาเจน type ทูจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะยายไหมนะคะ ของส่วนประกอบที่อยู่ในข้อต่อนะคะ โดยการกระตุ้นให้มีการสังเคราะห์เซลล์ใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มระดับของกรดไฮยาลูโรนิกนะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำหล่อลื่นในข้อ และก็ยังยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ย่อยสลายน้ำหล่อเลี้ยงบริเวณข้อนะคะ ลดอาการปวดข้อได้อย่างดีและข้อยึดค่ะทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายดีขึ้นได้มากเลยทีเดียวค่ะยายไหม
ในหนึ่งกล่องนะคะก็จะบรรจุด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ แคปซูลนะคะ วิธีการทานวันหนึ่งเราควรทานกี่แคปซูลคะประธาน
ค่ะยายไหมนะคะ ต่อวันนี้ค่ะควรรับประทานนะคะสองแคปซูลต่อวันค่ะ เช้านะคะ หลังอาหารเช้านี่ค่ะหนึ่งแคปซูลค่ะค่ะ หลังอาหารเย็นนะคะหนึ่งแคปซูลค่ะหนึ่งกล่องมีสองแผง ซึ่งนะคะกล่องนี้ก็จะสัมผัสได้เลยนะคะ ถ้าเราทานหมดกล่องนี้แล้วว่ารู้สึกสุขภาพนะคะ กระดูกเอ็นข้อของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ